เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Blockman Go นั่นเองนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ comeback นะครับ Bedwars ให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่าฝีมือผมนั้นยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับผมก็แน่นอนครับวันนี้อยู่ในเกมของ Garena Blockman Go นะครับเกม Sandbox ออนไลน์บนมือถือนะครับที่สามารถโหลดได้ฟรีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ภายในเกมเนี่ยมันเป็นเกม Sandbox ใช่ไหมมันก็จะมีมินิเกมหลากหลายมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการจำลองสถานการณ์ต่างๆนะครับว่าเราจะเจอผียิงปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีเกม shooting ด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับแล้วก็เกมสยองขวัญอันนี้ก็หลายๆคนผมไปดูมานะก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรนะครับสำหรับมินิเกมพวกสยองขวัญนะครับแล้วก็มีมินิเกมต่างๆมากมายครับที่เป็น simulator นะครับทุกคนแน่นอนครับว่าในวิดีโอนี้สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับใต้วิดีโอนะครับมีลิงก์อยู่คลิกไปเลยนะครับวิดีโอนี้ผมจะเล่น Bedwars นะครับแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะไปเล่นอีกมินิเกมหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงนะผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น Bedwars บ่อยมากๆเมื่อก่อนนะซึ่ง Bedwars นะครับทุกคน Bedwars เนี่ยมันเล่นได้สูงสุดคือเยอะมากเลยนะประมาณทีมมีทีม4คนแล้วก็มีหมดจัดอันดับอะไรเงี้ยคือแนะนำว่าสำหรับใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็ลองตั้งตีเล่นกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่จะโหลดในโทรศัพท์นะครับมีทั้งระบบ iOS และ Android เลยนะครับทุกคนก็สามารถค้นหาไปได้เลยนะครับว่า Garena Blockman Go นั่นเองนะครับทุกคนครับ เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือน map นี้จะมีระบบของนี่ Battle Pass ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่า Battle Pass เนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเล่นแบบว่าแบบฟรีก่อนอยากรู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนเชียวจะเล่นโหมดของ4คนดีกว่าเพราะว่า4คนเนี่ยเราจะได้ประสบการณ์ที่มันแน่นอนไปครับเข้าร่วมเกมไปเลยครับกดเข้าไปเลยนะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมต่อไปจับคู่กับหลายๆคนเองมาแล้ว match found โอเค bro let's go boy นี่ครับผมมีธนูนะครับเริ่มต้นมามีลูกธนูหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีครับโอเคก่อนอื่นเลยเราต้องทำการเก็บแร่อย่างที่ทุกคนนั้นรู้ครับเราก็แลกได้เลยครับทุกคนแล้วเราก็จะไปกันเลยครับแต่เราจะไม่ปกป้องฐานนะเพราะเราจะไปกันเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหต่อบล็อกแบบโคตรง่ายสะดวกสบายรวดเร็วและคือผมเล่นกับคนเลยไงน้องไม่รู้ว่าจะตึงขนาดไหนนะครับ โอเคเราเริ่มไปกันเลยดีกว่า นี่ฮะอุ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราจะจัดการเขาเนี่ยเราจะเป็นต้องมีไอ้นี่ด้วยนะทุกคน โอเคผมตายแล้ว รู้สึกมันจะยากไปนะตรงนี้คือถ้าเกิดเราจะจัดการเตียงฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเป็นเหมือนเชียร์ครับเป็นกรรไกรนะฮะทุกคนโอ้แล้วตอนนี้คือมีคนยึดกลางไปที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยแล้วเขาจะมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วอาวุธอะไรอะน้องโหดไปเปล่า ออกไปออกไปนี่ผมเล่นกับคนเลยนะทุกคนผมจะ ประสบการณ์ที่ดี โหผมตายว่ะเฮ้ยเพื่อนๆผมทำอะไรวะฮัลโหลซึ่งมันจะยากเกินไปหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหโดนเราโดนสุบเดี๋ยวมันไปไหนแล้ว อยู่ข้างล่าง เฮ้ย น้องไอ้สีเขียวนี่มันเอ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยทุกคนผมว่ามันน่าจะได้ buff อะไรสักอย่างจากการที่มันไปเก็บของตรงกลางแล้วแรกและเพื่อนผมยืนทำอะไรกันวะเนี่ยทำงานทำการกันเพื่อนๆนะครับเราก็มาแลกของกันเลยครับมีชุดเกราะนะครับโอ้โหใช้20เหล็กเลยทีเดียว20เหล็กแต่ว่าเอาก่อนเลยดีกว่าผมว่าผมต้องมีชุดเกราะครับ แล้วใส่แล้วไงครับนอนๆโอเคผมว่าผมนี่ก่อนเอ้ยผมอยู่สีแดงนี่หว่า เฮ้ยเขามีต่อไปเอาเพชรด้วยนี่หว่า เราก็ไปเอาเพชรหน่อยดีกว่าแป๊บนึงนะทุกคนเราต้องปรับเป็นโหมดวิ่งก่อนนะฮะนี่โอเควิ่งละเฮ้ยตอนนี้สีเขียวมันไอ้นี่ไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยทุกคนผมร่วงโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันมีการตกด้วยนี่หว่าทุกคนเฮ้ยมันมีการตกด้วยผมบอกเลยว่ามันจะแบบพลิกเกมได้แบบว่าไม่พักแน่นอนมันอะไรวะนั่นสีแดงของเรานี่หว่า เฮ้ยสีแดงเราเตียงยังไม่แตกเลยนะนอนๆเฮ้ยโอ้โหสีแดงแม่งเฮ้ยสีเราแม่งเก่งว่ะ สีเรามันเก่งไปแล้วผมมาช่วยแล้วน้องผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว ผมว่าผมต้องช่วยเพื่อนตีว่ะ ไอ้ นี่ครับเราต้องไม่กระโดดนะถ้าเรากระโดดเนี่ยมันจะตีไม่ได้ครับ เราต้องไม่กระโดดแต่คือประเด็นคือผมอยู่ขอบแล้วมัน auto jump ไงน้อง เรียบร้อยผมตายโอเคแปลว่าเพื่อนเราน่าจะได้อยู่อันตรายเตียงของคุณนั้นถูกทำลายเอ้า ไม่โอ้โหสีฟ้ามันมาทุกคนมันเป็นอย่างนี้มันก็ชนะดิวะ โอ้ทุกคน ผมว่ากลายเป็น เราจะแพ้ไม่ได้ โหทุกคนแพ้ว่ะไม่เป็นไร ผมว่านะทุกคนผมว่าผมต้องฟาร์มก่อนดีกว่าต้องให้ตัวเองนั้นหนาก่อนนะเพราะว่าเพื่อนๆนั้นไม่รู้ว่าแบกได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตคราฟเกาะเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมใส่เกาะใช่ไหมเฮ้ยผมใส่แล้ว เฮ้ยต้องมาช่วยแล้ว อาวุธมันโหดไปเปล่าดูดิอุ้ยมันเหลือ9หัวใจ นั่นไงตายไปซะน้อง What เฮ้ย มันขึ้นมาได้ยังไงอะ โอ้โหโอ้โหอันนี้คืออะไรทำไมมันถึงเทพขนาดนี้ โอ้ดูเพื่อนตายแบบโอ้ โหทำไมมันถึงดุเดือดขนาดนั้นวะ เราจะไม่ให้มันโอ้โหดูทุกคนเลือดไม่ยุบเลยฮะ ผมว่าไม่น่าละ เฮ้ย ยังไงเฮ้ยโอ้โหเลือด20เลือดไม่ลดเลยมันกินอะไรวะเนี่ย อันตรายเตียงคุณถูกทำลายแล้ว ตายเธอเฮ้ยเพื่อน มึงเก่งไปแล้วโอ้โหทุกคนให้ฉันตายเถอะโอ้โห bedwars ไม่ใช่แนวของเราแล้วเราไป <laughs> มินิเกมต่อไปกันดีกว่า และเราก็มาอยู่ในเกมที่เราคุ้นเคยครับทุกคนนั่นก็คือ Sky War นั่นเองโอ้โหเดี๋ยวนะมีเลือกคลาสด้วยเหรอเนี่ย Sky War นั้นไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเยอะโอเค เราจะ loot ก่อนนะโอ้โหแต่ว่า Sky War แบบ lucky block ไป spam click ไป ขออนุญาตวางก่อนครับ ต่อยเป็นบล็อก Sky Block Sky War โหไปอุ้ยกางเกงของดี อุ้ยโก ถ้าโดยปกติแล้วโกมันจะไม่ค่อยดีนะใส่ไปเลย ใส่ไป อันนี้มันมองป้องกันเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจนะว่าป้องกันมันเท่าไหร่นะครับทุกคนไปเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันจะเปิดน้ำทำไมวะไป เดี๋ยวนะโอ้โห ไล่ตีกันแล้วเหรอ เอาบ้างเอาบ้างในเมื่อเพื่อนๆกันไปกันหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ TNT เก็บกินหัวใจก่อนครับกินหัวนี่โอ้โหระเบิดแล้วเหรอเนี่ย มาได้เวลาแล้วต่อเองก็ได้ต่อเองก็ได้น้อง ขออนุญาตเดินมาฝั่งนี้ก่อนนะครับทุกคน ผมว่าผมจะไปตรงนั้นแต่ว่าไอ้ตรงนั้นมันทำไมมันถึงต่อช่ำชองแท้นี่ say goodbye หน่อยฮัลโหล guy เรามาถึงแล้ว เฮ้ยโอ้โหไฟ aspect เลยเหรอ โอ้ไฟ aspect เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันตีติดไฟ อันนี้มันโกงกันไปนะเนี่ยน้อง ผมกินแอปเปิลก่อน โอเค เมื่อกี้เหมือนมีคนตายด้วยอุ้ยมีถังน้ำด้วยเดี๋ยวนะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเราเลือกแอปเปิลมาที่นี่เลือกดาบ โอเคสลับเรียบร้อยสวย เฮ้ยเขามาแล้วนี่หว่า เพื่อน เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว เราต้องตีเขาครับรู้สึกเหมือนเขาจะแหลกมาก ไป นี่ไงตายไปแล้วกินแอปเปิลก่อน กิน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  โอเคเราวางบล็อกได้นะกล่องอาวุธ ดูซิว่าเราจะได้อาวุธอะไรธนู โอ้โห ของชอบของครอบครัวเดี๋ยวเหมือนมีคนมาเปิดกล่องข้างๆผมเลยว่ะแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีแล้วนะ มันน่าจะมีแค่คนฝั่งนู้นแล้วแหละโอ้โหดูเขาปิดพยายามปิดแบบมากๆ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าทุกคนเราจะไม่รีรอแล้ว ไม่น่าดีครับถ้าเรารอให้เขามาจัดการเรามาแล้วน้อง เฮ้ยเหมือนเขาจะลงมาสู้กับเราเลยปะ มาดิ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น โอ้เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะมีฮิวอยู่ปะไม่มีนี่หว่า ไม่ เขาระเบิดใส่ผม ธนูได้ปะ เฮ้ยมาแล้ว ไม่ วู้เพื่อนโอ้ยเพื่อนนี่น่าจะเป็นนะเนี่ยโอ้โห โอเคเพื่อนมันเป็นเพื่อนมันเป็นเก็บของกันเลยครับเพื่อนเราจะไปกันเลยเปล่าวะ เพื่อนโอ้โหกระโดดสูงมาก ในเมื่อ ทั้งสอง map นั้นไม่ให้ผม ผมก็มาเล่น map ที่เป็น map signature ของผมเลยดีกว่านั่นก็คือ Survival Game นั่นเองครับทุกคน FPS ผมปรับสุดเลย FPS ไปครับทุกคน เราเริ่มกันแล้วครับ Survival Game ครับทุกคน เราจะต้องเอาอาวุธ มาแล้ว มา เฮ้ยเดี๋ยวมันยังตีไม่ได้เหรออ๋อยังตีไม่ได้ก็ใส่อาวุธก่อนเลยครับอ๋อมันนี่ไง PVP จะเริ่มหลังจาก มาแล้ว ไม่ เราจะไม่ให้นายได้อยู่เป็นสุขแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนผมโดนหลังเลยแต่เรื่องผมต้องรอ regen ก่อนครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเขาไปแล้วนี่หว่าแป๊บนึงนะทุกคนเราใส่หมวกก่อน ใส่หมวกแล้วก็รองเท้าเฮ้ยคนนี้ยืนนิ่งๆทำไม เข้ามาก็เล่นดีครับน้อง ไปแล้วไปแล้วอีกหนึ่งไปแล้วอีกหนึ่ง เฮ้ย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 ลัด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  ลัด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 นี่ถ้าไม่ชนะอันนี้ก็ต้องชนะอันนี้แหละ นี่ตายให้หมดเรียบร้อยครับหมดครับยกครัว บอกเลยว่ายกครัวไปหมดแล้ว เหลือฝั่งนู้นเฮ้ยฝั่งนู้นมันทำไมมันหวดกันตรงนี้วะ อะไรน้องอะไรน้อง อะไรน้องอ้าว ง่ายง่ายอย่างนี้เลยเหรอเห็นไหมว่า SkyWars bedwars นั้นผมอาจจะไม่ได้แต่ว่า map signature อย่าง Survival Game หรือว่า Hunger Game เนี่ยยังคงเป็นโนหนึ่งอะไรแค่นี้เองเหรอทำไมคนแลดูน้อยจังโอเคเราเอาไอ้นี่ไปก่อนเอาเขาเรียกอะไรชุดกงชุดเกราะอะไรพวกนี้ไว้ก่อน เรื่องของ อาวุธค่อยว่ากันไอ้ PVP จะเริ่มแล้วทุกคน มาเพื่อน เหลือนายกับฉันเนี่ยแหละเอ้ยหนีทำไมอะ มาหนีทำไมน้องนี่ไงสองทีตายสองทีตายเฮ้ยมันหนีกันหมดเลยเหรอ ดูทรงเหมือนจะเป็นแบบนั้นทุกคนเขา วิ่งหนีกันไปหมดแล้ว โอ้นี่คือผมรู้แบบชิลเลยเนี่ยไปดูซิว่าผมมีอะไรกางเกงเปลี่ยนแล้ว หมวกโซ่ผมว่าโอเคกว่ารองเท้าไม่มีครับทุกคน ยืนทำอะไรน้องรูทอยู่หรอนานไปเปล่า นานไปไหมนานไปไหมนานไปไหมผมเป็นผู้เล่น survival game เลยนะ นี่คุณนานไปเปล่าคุณนานไปเปล่าคุณนานไปเปล่า นั่นไงอุ้ยโหระยะตีระยะแบบโคตรไกล แล้วก็เราต้องหาอีกมันมีคนหนึ่งนะตอนนี้วิ่งหลบหนีไปอยู่วันนี้ผมต้องไปหาเขาเพราะว่าเขาน่าจะฟาร์มแบบว่า full มากเขาไปแอบที่ไหนผมเจอแล้วทุกคนเขาอยู่บนต้นไม้เฮ้ยน้องอยู่ไปทำไมบนต้นไม้อะลงมาลงมาลงมาโอ้โหมึงปากลัวขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย ในเมื่อคุณปากลัวผมก็จะปากลัวตามคุณ มาแล้ว โอเคผมจะจุดไฟใส่เขานะครับ เฮ้ย เป็นไงเป็นไง ระยะไกลครับ ตีแบบระยะไกล วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วเหรอใช่ครับคุณคิดถูกแล้วครับแต่ว่าหนีผมไม่ได้ไง ยังไงก็ตามครับผมในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมวิดีโอนะฮะสำหรับใครที่สนใจ Garena Blockman Go สามารถคลิกใต้ลิงก์ได้เลยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับ map อะไรมินิเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ